อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน Power Gacha เติมคุ้มถูกกว่าเติมเอง เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก แถมร้านนี้เป็นร้านในเครือเดียวกันกับ promptpay ด้วยนะ สามารถโทรสอบถามหรือ add ไลน์ได้เลย อย่าลืมใส่ at กันด้วยนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับการ update patch ประจำวันที่ สิบสี่ กันยายนนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ เอาละเรามาอ่าน patch note กันนะครับ เขาบอกว่าวันที่ สิบสี่ ครับ ปิดเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดโมงถึง เก้าโมงนะครับ ก็เป็นของชดเชยนะครับ คอร์ส สามร้อย กับอีเทเนียม หนึ่งพัน นะ เนื้อหาใหม่ที่เข้ามานะครับ จะเป็นความน่าเป็นในการสรรหาหน่วยปฏิบัติการโคลอี้กับเลเซลนะครับ อันนี้นะอ่าเป็นตัว rerun นะโคลอี้กับเลเซลนะครับโอเปอเรเตอร์นะสองตัวนะครับ นี่ไงเนี่ยสองคนนี้นะ ก็ผมแนะนำครับโคอี้ครับ ถ้ามีไว้ก็โอเคนะครับสำหรับใครยังไม่ยังไม่เคยมีนะ เป็นโคอี้นะครับ แล้วก็ถัดมาครับการสรรหาเนี่ยโกไลแอดจะอยู่ในรายการของผู้สมัครแล้วนะครับ ก็เข้าตู้ปกติแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของร้านค้าเลยนะ เป็นเซตของตกแต่งนะครับ Apocalypse สอง แล้วก็จะมีแพ็กเกจข้อมูล ข้อผูกมัดกิจกรรมที่ หก นะครับ ซื้อแพ็กเกจจะได้รับเฟอร์นิเจอร์จำกัด SSR ทันที แล้วก็ถ้าเกิดทำภารกิจสำเร็จก็จะได้คอร์สจำนวนมากมายครับ อันนี้ก็เหมือนแพ็กเกจทั่วไปครับที่ซื้อแล้วก็ต้องทำตามขั้นบันไดไปเรื่อยๆนะ ถัดมาครับจะเป็นแพ็กเกจการเติบโตการฝึกพื้นฐานครับ แพ็กเกจการเติบโตการฝึกขั้นสูง แล้วก็แพ็กเกจการเติบโตการต่อรองค่าจ้าง แล้วก็แพ็กเกจพิเศษใบนารีคละชนิดนะครับ อันนี้ก็ใครที่อยากจะอัปเกรดตัวให้เก่งขึ้นนะครับ ก็ซื้อได้นะ แล้วก็ raid boss ครับ เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ครับ สิบสี่ กันยายนถึง สิบสอง ตุลาคมนะครับ ก็มาให้สู้กันอีกแล้วนะครับ raid boss นะ ก็โดยสรุปทั้งหมดไม่มีอะไรใหม่มากนะครับ ก็เป็นสัปดาห์แห่งการพักผ่อนแหละ ว่างั้นก็ว่าได้นะ ก็ผมเดาว่าสัปดาห์หน้านะครับ อาจจะเป็นตัวละคร SSR ตัวใหม่นะครับ ก็คือน้องโดโรธีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปตัวอัปเดตไทม์ไลน์นะครับ ในอนาคตเนี่ยยังไงรบกวนไปดูแล้วกันนะ จะได้วางแผนการเปิดกาชานะครับ ก็น้องโดโรธีถ้าเข้ามาในสัปดาห์หน้าก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเอามาเล่นใน raid boss ได้นะครับ พี วี พี ก็เล่นได้นะ น้องเพิ่ม buff ความเร็วในการโจมตี แล้วก็ทำให้มี buff Perfect Evasion ด้วยนะครับ ประมาณ หก วินาทีนะ ก็เป็นตัวที่ work อยู่นะครับ โอเค คลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะไม่ค่อยมีอะไรใหม่มากนะครับผม ก็ เป็นสัปดาห์การพักผ่อนนะฮะเพื่อนๆก็เน้นทำของนะครับใครจะเล่น พี วี พี ใครจะ ตี raid boss นะครับก็ลุยได้เลยนะโอเคครับไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> 재밌었다. 이제 물 채워넣자. 아이, 벌써? 조금만 더 놀면 안 돼? 그치만 물을 채워야 물놀이 할 수 있는걸? 음.